สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเที่ยวบ้านน้องๆ อี พี ที่ห้า ห้าสิบเอ็ด นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูหลังแรกกันเลยนะคะ ว่าเป็นของใคร อันนี้น้องบอกว่าเป็นบ้านเรือนไทยนะคะ ทุกคนจะบอกว่าสวยมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อนนะคะ ว่าหลังแรกเนี้ยเป็นของใคร อ่า อันนี้ก็เป็นของน้องแพมนะคะ หนูสร้างบ้านเรือนไทยค่ะ อยู่ตรงฟาร์มที่ผ่านมาหนูส่งผิดค่ะพี่ปอ ร้องไห้ โอเค อันนี้ถูกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันเลยว่าของน้องอะสวยแค่ไหนนะคะทุกคน อ่า นี่พี่ปอมาตรง เฮ้ย <laughs> ห้องน้ำแบบยองๆด้วยอะทุกคน ห้องน้ำแบบโบราณคือบ้านโบราณมากอะอันนี้อะไรอะ ที่นอนหมาหรือเปล่า ที่นอนสุนัข ที่นอนแมวอะไรแบบนี้หรือ คือจะบอกว่าความคิดสร้างสรรค์ดีมาก ดีเลิศดีเยี่ยมเลยอะโอ้โห นี่คือต้นตะเคียนเหรอทุกคน แล้วก็มีแบบว่า ผ้าสามสีผูกไว้ด้วยอะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบแก้บนใช่ไหมมีแบบ ถ้าจะเป็นสมัยก่อนจะบอกว่าเป็นสบงสบายอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะทุกคน นี่ต้นตะเคียนหรือเปล่า โอ้โห สุดยอดมากเลยอะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบน อยากรู้ว่าทำไมถึงสร้างตรงนี้ เออ น่ะ เดี๋ยวขึ้นไปดูนะ คือแบบว่า เฮ้ย สวยมากเลยอะอืม นี่ โอ้โห สุดยอด สุดยอดมาก เดี๋ยวหาทางเข้า เดี๋ยวหาทางเข้าก่อนนะ ไม่รู้เข้าทางไหนนะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน เฮ้ย ไม่มีแล้วอะเข้าตรงนี้หรอ เข้าไม่ได้อะพี่ปอลองเข้าแล้วอะเข้าไม่ได้อะตรงเนี้ยไม่รู้ทำไม ทำไมต้องเป็นตรงเนี้ย หรือน้องขยื่นผิดหรือเปล่าหรือว่าไง หรือว่าพอบั๊กแล้วมันถอยหลังไปเอง พี่ปอว่ามันน่าจะถอยหลังไปเองน้องไม่มีทางที่จะสร้างตรงนี้แน่นอน ใช่ไหม บอกพี่ปอด้วยทำไมมันถึงไปอยู่ตรงนั้นน่ะ เฮ้ยบ้านเรือนไทยสวยมาก อืม ตอนนี้เดี๋ยวพี่ปอจะสร้างคลิปคลิปหนึ่งนะคะ ที่จะเป็นเอ่อเที่ยวบ้านเรือนไทย เที่ยวบ้านคนจนของน้องๆ ใครมีก็เดี๋ยวลองเม้นไว้นะ เดี๋ยวพี่ปอจะ ลองไปเที่ยวนะ รวบรวมบ้านเรือนไทยแล้วก็บ้านคนจนไว้ในคลิปเดียวกันนะจ๊ะ เดี๋ยวจะทำโพสต์ขึ้นมา เดี๋ยวใครสร้างเสร็จแล้วก็ไปด้วยนะ เออ ใครเป็นที่พี่ปอเคยไปเที่ยวแล้วก็ไปเม้นด้วยนะ จะได้แบบว่ารวมเป็นบ้านเรือนไทยเลยจ้าทุกคน อ่ะ นี่อะไรอ่ะ เฮ้ยทำได้ดีมากเลยอ่ะ พี่ปอก็ยืมของน้องคนนึงนะ ที่แบบว่าบ้านของคุณแม่วัยใสอันนั้นนะพี่ปอก็ยืมของน้องเขาเป็นบ้านเรือนไทยน่ารักมาก โอ้ยน่ารักอะ่ะ แต่ตรงนี้ไม่น่ามีเลยเนาะว่าปะอืม น่ารัก คือสร้างกันเก่งมากยอมแพ้เลยจ้า สร้างเก่งขนาดนี้พี่ปอขี้เกียจไปเลยจ้า ต่อไปเป็นหลังที่สองนะจะบอกว่าเฮ้ยน่ารักมากเลยอะทุกคนไม่ใช่บ้านนะ แต่เป็นเออเขาเรียกว่าอะไรนะ ห้องพักนักกีฬาที่มันอยู่ในโรงเรียนนะอ่าเดี๋ยวไปดูซิว่าของใครน้องแต้วค่ะ โห จะบอกว่าสวยมากเลยค่ะนี่ เข้าไปเลย อยู่ตรงนี้นะสำหรับใครไม่รู้ว่าบ้านพักนักกีฬาอยู่ตรงไหน มันเป็นห้องพักนักกีฬานะ มันอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน นี่ โอ้โห สีแบบ หวานแล้วแบบมีเขาเรียกว่าอะไรนะ โปรยปลายคือแบบชอบมาก ผ้าม่านสวยมาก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  โอ้โห คือแบบดีมากเลยอ่ะทุกคน ความคิดสร้างสรรค์คือแบบแต่ละคนนี่คือแบบ โห สุดยอดมากเลยดูเดเห็นป่ะ โอ้ยเหมือนห้องเจ้าหญิงเลยแบลๆมากเลยอ่ะ เห็นไหมอ่ะ สวยเนาะ จัดอะไรได้แบบดีมากเลยอ่ะ โอ้โห ดูห้องน้ำดิ ห้องน้ำอย่างสวยอ่ะทุกคน คือไม่รู้ว่าจะชมอะไร เพราะว่ามันดีจนไม่รู้จะชมว่ายังไง คือมันสวยมาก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 อ่ะ เออ จนแบบโอ้โห ถ้าเราโตขึ้นแล้วมีคอนโดแล้วเราจัดแบบนี้นะคะน้องๆ เพราะฉะนั้นเราต้องทำอะไร เก็บตังค์และเราก็จะไปซื้อคอนโดค่ะ โอ้ยพี่ปอก็อยากมีคอนโดนะเนี่ย แบบว่าแต่งให้มันแบบ อย่างนี้เลยอ่ะ เอ้ยน่ารัก มีที่นั่งเล่นด้วยเห็นไหม โอ้โห ชอบความฟุ้งฟิ้งมากเลยอ่ะ <laughs> พี่ปอไม่ ไม่แบบว่าห่วงว่ามันรกนะ คือชอบชอบมาก อันนี้อะไรเป็นห้องเด็กหรอ แอบเป็นคุณแม่ไปใส่ในโรงเรียนหรือเปล่า น่ารักสุดๆไปเลยอ่ะ โอ้โห เก่งกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย คือยิ่งดูยิ่งแบบ โอ้โห สุดยอดสร้างกัน เมามันมากเลยใช่ไหม ไป เดี๋ยวเราดูหลังต่อไปนะ โอ้โห อันนี้คือแบบว่าสร้างในโรงเรียนเลยจ้า อันนี้ก็จะเป็นบ้านเขาเรียกว่าบ้านอะไรนะ บ้านในโรงเรียนนะอ่ะ ชื่อน้องคอฟฟี่เหรอใช่ไหมอ่า เดี๋ยวพี่ปอจะเข้าไปดูนะ ก็เข้าใจนะว่าน้องอาจจะสร้างใหม่แต่คือโครงสร้างอะไรอ่ะน้องดีหมดแล้ว การจัดเรียงและก็จัดวางคือดีมากๆเลยนะ อืม ขาดอย่างเดียวก็คือ ก็คือหลังคามันจะเบี้ยวนิดนึง โอเค ค่อยๆขยับไปนะนี่ โอ้โห ถอยหลังด้วย ถอยหลังด้วย <laughs> ค่อยๆทำไปนะคะ รับรองสวยแน่นอนนะคะ คอฟฟี่ ชื่อนี้ใช่ไหม ใช่ไหมคะ โอเค น่ารัก เราไปหลังต่อไปกันเลย อ่ะ อันนี้พี่ปอจะบอกว่าคือไม่รู้จะถ่ายมุมไหน เพราะว่ามันก็สวยทุกมุมนะ ก็เลยเออเอาเป็นมุมนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันซิว่าเป็นยังไง อันนี้น้องชื่ออะไรอะพิมพ์มาบอกพี่ปอด้วย กลัวอ่านผิดไงอาย <laughs> ชื่อน้องอะไรบอกพี่ปอด้วย คือจะบอกว่า เฮ้ย สร้างได้ขนาดนี้เลยเหรอ เอาดีๆ สร้างกันได้ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ย พี่ปอไม่ได้ลงสนามการสร้างมานานมากแล้ว โอ้โห พอเห็นแล้วแบบ เอ้ย ไม่ต้องลงก็ได้ ดูของน้องๆไปอ่ะ โอ้ย ดูดิ คือแบบเป๊ะปัง ปังเป๊ะเวอร์อ่ะ ไม่รู้จะพูดว่าอะไร มีเงินด้วย โคตรรวยอ่ะ สีทองนะจ๊ะ มีสีทองแล้วก็สีดำ สีเทา สีขาว โอ้โห หลายสีแต่ก็ลงตัวนะ เฮ้ยเดีย ตอนแรกคิดว่าจบแค่ตรงนี้นะจ๊ะทุกคน ไม่จบจ้า เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอก อ่ะ เก้าอี้แอบมีสีทองด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอก คือมันไม่ได้จบแค่ตรงนี้ คือมันดีมากอะ ดูดิ น้ำพงน้ำพุ ขออนุญาตใช้คำนิดนึง โคตรดีอะ ดีมากอะ โอ้ ดูดิ แต่ถ้าไปอยู่ตรงอื่นมันจะดีกว่านี้ปะ ใช่ไหม ตะกี้พี่ปอเห็นรถมันชนกันตุ้มตามเลยอะ <laughs> ยืนมองอยู่ เออ แต่ดีมากตรงเนี้ยดีแล้วนะ เออ ใช่ อยากรู้ความคิดว่าทำไมถึงสร้างแบบนี้ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ทำไมถึงอยู่ตรงนี้ สร้างกี่วัน สร้างนานไหม ตะกี้รถชนอีกแล้ว เอ้ย น่ารักอะ เหมือนเป็นแบบว่าร้านญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเนาะ สไตล์แบบ เคยไปแบบ เคยเห็นนะ ไม่ได้เคยไปนะ เออ เคยเห็นนะ เขาสร้างแบบเนี้ย เป็นร้านแบบ อ๋อ ในห้างใช่ไหม ในห้างเขาจะมีแบบ มีร้านเล็กๆอ่ะ เอ้ย น่ารักตรงนี้ถ้าไปสร้างเป็นระเบียบอีตรง เอ่อ มินิมาร์ทคงจะเลิศมากเลยอะทุกคน ดูดิ เฮ้ยดีนะ ชอบอ่ะ ชอบชอบ โอ้ สวยดี ใช่ไหม อืม เคยเห็นของคนต่างชาติเขาก็สร้างแนวๆนี้หลายคนเหมือนกันนะ อืม แบบเนี้ยคล้ายๆแบบเนี้ย โอ้ ดีมากเลยอ่ะทุกคน เห็นไหมอะ พอเราเห็นของเพื่อนๆแล้วเราจะคิดว่าเฮ้ยเขาสร้างได้เราต้องสร้างได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะส่งกำลังใจให้กันนะคะ ว่าเฮ้ยสร้างได้แน่นอน ดูดิ โอ้โห สวยเวอร์ อืม ดูสิ ดีอ่ะ เดี๋ยวอยากสร้างมั่งเลยใช่ไหม อันนี้เราก็จะไป เอ่อ ไปบ้านกระจก บ้านกระจกก็อยู่ข้างๆบ้านหัวใจนะจ๊ะ เออ น้องเขาก็ตกแต่งไว้สวยงาม อืม ใครอยากลองไปตกแต่งก็ลองไปดูนะจ๊ะ น้องพร้อมค่ะ น้องพร้อม เออ พร้อมไม่พร้อมนะ พร้อม <laughs> เรื่องอ่านผิดยกให้ <laughs> โอเค นี่ถ้าเป็นบ้านคนจริงๆ นี่ราคาสิบกว่าล้านเลยนะคะทุกคน ใครยังสร้างไม่เป็นลองมาตกแต่งดูก็ได้นะ คือจะบอกว่า น่ารัก เออ ใครตกแต่งได้นี่ ลองมาดูนะจ๊ะนี่ โอ้โห สมกับเป็นบ้านคนรวยเลยนะจ๊ะ ดูของกินดิ โอ้โห ละละ พี่รู้สึกถึงความยากลำบากในการที่จะวางพวกของพวกนี้เลยอะ โอ้โห น้องมีความแบบพยายามมากอะ ต้องยกนิ้วให้เลยอะ นิ้วโป้งสองนิ้วไม่พอนะ ให้เป็นสี่นิ้วไปเลย หกนิ้วไปเลยอะ <laughs> ยืมคนข้างๆมาให้ด้วยนะ อ่ะ โอ้โห แบบดีอะ ยังติดใจห้องน้ำของน้องคนแรกชื่อน้องอะไรนะ น้องอะไร ห้องน้ำนั่งยองๆอะทุกคน เกิดทันด้วยเหรอ รู้เหรอว่ามันเป็นห้องน้ำแบบนั้นอะ เออ <laughs> ใช้อะไรล้างอะทุกคน เออ นั่นน่ะดิ นี่ โอ้โห วันนี้บ้านก็ โอ้โห เลิศหลายคนเลยนะ เกือบทุกคนแล้วอะ นี่อะไรอะไอ้ตรงนี้คืออะไร งูปลอมหรืออะไร ใครรู้บอกด้วย มันมีอยู่แล้วหรือทำขึ้นมา นั่นน่ะดิ <laughs> เออ นี่ หลังต่อไปเป็นสีฟ้าคือแบบ โอ๊ย น่ารัก คืออะไรอะ หลังคาสีนี้ แล้วก็บ้านสีนี้คือมันเข้ากันมากอะ น้องไข่มุกค่ะ อยู่ตรงสนามเด็กเล่นนะคะ เออ อันนี้พี่ปอว่ามันคืออะไรนะ มันไม่ใช่สนามเด็กเล่น พี่ปอเรียกมันว่า เอ่อ บ้านข้างโรงเรียนอนุบาล พี่ปอไปหาตรงนู้นสวนสาธารณะสวนเสริญเอาไม่ใช่ อ๋ออยู่ตรงนี้ โอเค คือมุมยอดนิยมเลยรู้ป่ะตรงเนี้ย เออ สร้างได้ดีนะ เก่งอ่ะ คือแบบ โห ไม่รู้จะชมอะไรกันเลยวันเนี้ย มีแต่คนสร้างแบบ อืม น่ารักอ่ะ ใช่ไหม ดี ดีมาก โอ้โห เจอของกินอีกแล้ว โอ้ย ขยันกันสุดๆเลยอ่ะ เอาไปวางไว้นี่คือแบบไม่ธรรมดานะ เพราะพี่ปอยังขี้เกียจเลยอ่ะทุกคน มีจานไม่ได้ล้างหนึ่งใบนะจ๊ะ <laughs> น่ารักสวยมากและอีกอย่างที่สวย ไปรถเมล์ค่ะทุกคน โอ้โห สุดยอด สุดยอดมาก คิดได้ไงเนี่ย เก่ง ตบมือให้ตัวเองด้วย ตบมือให้เพื่อนด้วยนะคะ โอ้ย เวียนไปเวียนมาเวียนหัวเลยอะ <laughs> แต่อยากดูไง เออ ไป เดี๋ยวเราไปดูหลังสุดท้ายกันนะคะ ทุกคนน้องก็ตั้งใจในการสร้างพี่ปอก็เออ ตั้งใจไปเราก็เลยต้องมาสำหรับใครที่พี่ปอยังไม่เข้าไปชมนะ ใน อี พี ที่ห้าสิบ อ๋อเดี๋ยวพี่ปอจะไล่ไปให้ทุกคนเลยนะจ๊ะ อันนี้น้องนัชชานะ ชื่ออะไร น้องนัชชานะ เออ อันนี้ชื่อ ไม่ใช่ค่ะพี่ปอ หนูชื่อนัชชานะคะ เออ นะกับคะมันอยู่คนละที่ น้องก็สร้างเป็นรีสอร์ท พี่ปอแนะนำว่าให้สร้างสักสี่หรือห้าอันนะจะสวยมาก เพราะอันเดียวมันก็น่ารักแล้วนะ ให้สร้างสี่ถึงห้าอันตรงนี้จะสวยมากวาง ตอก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  โอ้โห สวยเลิศเลยนะคะนัชชา เดี๋ยวเข้ามาสร้างอีกนะ รับรองสวยแน่นอนค่ะ โอเค จบกันแล้วนะคะสำหรับ อี พี ที่ห้าสิบเอ็ด เดี๋ยวพี่ปอจะไปดูใน อี พี ที่ห้าสิบ ใครยังไม่ได้มาลง เดี๋ยวพี่ปอจะเอามาลงให้หมดเลยนะคะ โอเค ไปแล้วจ้า แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะจ้า หุย หุยคือดีมากเลยจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย เดี๋ยวจะไปทำ อี พี ที่ห้าสิบสอง ต่อเลยนะคะทุกคน ใครยังไม่ได้ไป พี่ปอจะไปแล้ว เอ้ย น่ารัก